เบิ่งลำธารพี่น้องลำธารน้อยๆมันไหล มาตามโขดหินซอกหินครับ พื้นที่ดูดาว แล้วจะเบิ่งดาวกับมานี่ ทาง ยาง ไปเบิงตะเวนขึ้นผาชนะได อยากให้พี่น้องชมวิวครับ ชมบรรยากาศ แคมทาง โอ้ลำธารงามกันนะพี่น้อง โอ้ อยากมีน้ำตกมั้งน้ำ น้ำตกหน่อยๆนี่เห็นปะ ลงแส่น้ำทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อตรงนี้เป็นผาชนะไดนี่สามร้อยเจ็ดสิบเมตรทางนี้ นี่เป็นศาลาชมวิว ป่ะ นี่ป้ายดูป้ายก่อน เส้นทางสวยงามครับ พี่น้องเบิ้งหินก้อนนั่น เป็นรูปอะไรให้ดู หินก้อนนี้ เป็นรูปอะไร สวยมาก
เฮ้ยนี่เหมือนได้ดุกดิกมากเลย เนี่ย
มีสัตว์ป่าด้วยเหรอ
เออ
พื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มส่วนใหญ่มีสภาพป่าเต็งรัง จึงไม่มีสัตว์ขนาดใหญ่ สัตว์ป่าที่พบเห็นส่วนใหญ่จะเป็นเลี้ยงลูกด้วยนมเช่น ตัวนี้จ่อหมูป่าอีเก้งกระต่ายอีเห็นชะมดบ่าง นกขุนทองนกยูงอ๋อ มันไม่มีช้างป่านะสัตว์ใหญ่อะ
ทำได้แต่
ก็มีแต่น้ำนี่แหละ
อุ้ยโจ
อันนี้เหมือนไอ้เยงถ้ำบ่ เหมือนถ้ำเลยพี่น้อง โอ้ ยังหลังงามขนาดนี้ สุดยอดบรรยากาศเลยพี่น้องทุกคน เสาหาบหาบ ให้ดูนี่ก่อนดูวิว ข้างหน้าทุกคน เนี่ยทางยาง เป็นทางมาเลย นี่แหละพี่น้องสไตล์บาวโจ ย่างชมวิวระหว่างทาง ปักธงไว้เขาก็ย่างมาตามทาง เขาจะเห็นหินลักษณะนี้แบบหลาย ทางขึ้นมา ผาชนะได ยี่สิบสองร้อยเมตร จุดชมวิวอีกสองร้อยห้าสิบเมตร งามบ่ทุกคน ทางย่างขึ้นมา งามอีหยังจังสิ